เริ่มกันที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ จัดทำครัวประกอบอาหารวันละกว่า แปดพัน ชุด ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กรุงเทพมหานครค่ะ ขณะที่คณะครูและนักเรียนในจังหวัดยโสธรนำสิ่งของน้ำดื่มและเงิน ส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมทางภาคกลางค่ะ นายสมบัติตรีวัฒน์สุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นพร้อมด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดขอนแก่นร่วมกันทำอาหารหลากหลายชนิดเพื่อส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมตามโครงการครัวรัฐบาลช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนึ่งจังหวัดหนึ่งเขตโดยจังหวัดขอนแก่นได้รับทำอาหารบริจาคสู่เขตบางพลัดกรุงเทพมหานครวันละ แปดพัน ชุดซึ่งได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนในจังหวัดขอนแก่นสำหรับอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารแห้งทำสุกเช่นไส้กรอกกุนเชียงและไก่ทอด ขณะที่คณะครูนักเรียนนักศึกษาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายโสธรเขตหนึ่งนำสิ่งของเครื่องใช้ข้าวสารอาหารแห้งน้ำดื่มและเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทที่ร่วมกันบริจาคนำมามอบผ่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายโสธรเขตหนึ่งเพื่อลำเลียงไปช่วยประชาชนผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมเขตพื้นที่อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีเพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้น มาต่อกันที่เจ้าหน้าที่ป่าไม้นครพนมเข้าตรวจยึดไม้พยุงเกือบ ยี่สิบ ท่อนที่รอการขนย้ายในเขตป่าชุมชนดงคำฮืออำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมค่ะ เจ้าหน้าที่ป่าไม้นครพนมนำกำลังเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบการลักลอบตัดไม้พยุงห่วงห้ามหลังจากได้รับรายงานจากผู้นำชุมชนว่ามีแก๊งมอดไม้บุกรุกเข้าไปลักลอบตัดไม้พยุงในพื้นที่ป่าชุมชนดงคำฮือในเขตบ้านหนองไฮอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมซึ่งเป็นป่าชุมชนที่เคยได้รับรางวัลพระราชทานธงพิทักษ์ป่าเมื่อ หก ปีก่อน โดยจากการตรวจสอบพบไม้พยุงที่ถูกลักลอบตัดไปเกือบ ยี่สิบ ท่อน รอการขนย้ายอยู่ ส่วนผู้กระทำผิดไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่จึงตรวจยึดเป็นของกลางนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าอุเทน เตรียมขยายผลจับกุมผู้กระทำผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนทางด้านของผู้นำชุมชนวอนภาครัฐคุมเข้มป้องกันไม่ให้มีการลักลอบตัดทำลายเชื่อตกเป็นเป้าหมายของมิจฉาชีพเพราะในป่ามีไม้พยุงไม่ต่ำกว่า ห้าร้อย ต้นค่ะ มาดูทางด้านของมหาวิทยาลัยขอนแก่นวิทยาเขตหนองคายค่ะนำนักศึกษาและอาสาสมัครชาวต่างชาติลงแขกเกี่ยวข้าวนานาชาติเพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์ให้กับนักศึกษาชาวไทยและชาวต่างชาติเรียนรู้วิถีชีวิตชุมชนค่ะ โดยเปิดโครงการสืบสานและอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมไทยลงแขกเกี่ยวข้าวนานาชาติประจำปี สองพันห้ ร้อยห้าสิบสี่ ด้วยการนำนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย นักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแห่งชาติลาว อาสาสมัครชาวต่างชาติ และนักศึกษานานาชาติจากมหาวิทยาลัยรังสิต ที่หนีน้ำท่วมมาเรียนที่วิทยาเขตหนองคาย ลงแขกเกี่ยวข้าวร่วมกัน โดยมีชาวบ้านคอยให้คำแนะนำวิธีการเกี่ยวข้าว เพื่อเป็นการให้นักศึกษาได้เรียนรู้วิถีชีวิตชุมชน อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือเกษตรกร ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการจ้างแรงงาน และเป็นการอนุรักษ์เผยแพร่วัฒนธรรมประเพณีดั้งเดิมของไทย ขณะที่คณะครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรร่วมกันจัดงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ลดรายจ่ายแบ่งเบาภาระให้กับเกษตรกรชาวนา และยังเป็นการสืบสานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งปัจจุบันเกษตรกรนิยมจ้างแรงงาน และเครื่องจักรกลในการเก็บเกี่ยวกันมากขึ้น ทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยียโสธรจึงได้จัดงานประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เพื่อเป็นการอนุรักษ์และสืบสานประเพณีค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจัดค่ายยุวมัคคุเทศก์อาชาพาเที่ยว เพื่อเป็นการให้เด็กนักเรียนมีความภาคภูมิใจในถิ่นฐานบ้านเกิด และเป็นการสร้างเครือข่ายในด้านการท่องเที่ยวค่ะ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับชมรมอนุรักษ์ม้าพันธุ์พื้นบ้านสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานี และมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี จัดกิจกรรมค่ายยุวมัคคุเทศก์อาชาพาเที่ยว เพื่อให้เยาวชนได้นำความรู้ ทักษะการบังคับม้าไปปฏิบัติจริง ในการใช้ม้าพาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียง ปลูกฝังให้เยาวชนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง ตลอดจนสามารถถ่ายทอดอัตลักษณ์ท้องถิ่นธรรมชาติ ประวัติศาสตร์รวมทั้งวัฒนธรรมในท้องถิ่น แก่ประชาชนนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาท่องเที่ยวในพื้นที่เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในชุมชนและท้องถิ่นค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะคือข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจจากทางภาคอีสาน ช่วงนี้ขอเชิญกลับไปทางสถานีค่ะ